เช้านี้มีเรื่องมาสร้างแรงบันดาลใจในการศึกษาให้กับน้องๆที่ช่วงนี้น่าจะอยู่ในช่วงปิดเทอมกันนะคะสำหรับแนวทางการศึกษาที่เปิดโอกาสให้ผู้ที่จบชั้นม สาม สามารถเข้าเรียนในระดับปริญญาตรีได้ในระบบที่เรียกว่า พรีดีกรี ก็ทำให้คนรุ่นใหม่นั้นสามารถที่จะวางแผนการเรียน และก็การสำเร็จการศึกษา พร้อมที่จะเข้าสู่โอกาสงานได้ตั้งแต่อายุยังน้อยค่ะวันนี้มีตัวอย่างของคนที่ประสบความสำเร็จจากการเรียนในระดับปริญญาตรีและปริญญาโทจบในปีเดียวกันด้วยอายุเพียง ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้น ติดตามจากคุณออนศินีอมรโมลีค่ะ
ผลแห่งความเพียรและอดทนตลอด สี่ ปีเต็ม จนสามารถคว้าปริญญาบัญชีบัณฑิต และบริหารธุรกิจมหาบัณฑิต สาขาการจัดการ จากมหาวิทยาลัยรามคำแหงได้สำเร็จในปีเดียวกัน คือหนึ่งในรางวัลชีวิตของณจิราวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ที่นำความปลาบปลื้มใจมาสู่ครอบครัวธาดาเกื้อกุลวงศ์ การเข้าเรียนระดับปริญญาตรีล่วงหน้าในระบบพรีดีกรี ควบคู่กับการเรียนสาขาบัญชีในระดับปวชปีสาม ขณะอายุได้เพียง สิบเจ็ด ปีก่อนเริ่มเรียนปริญญาตรี และเทียบโอนหน่วยกิตมาเรียนปริญญาโทควบคู่กับทำงานไปด้วย เป็นช่วงเวลาที่ณจิรายอมรับว่าเหนื่อยและหนักไม่น้อย เพราะต้องจัดสรรเวลาเรียนและทำงานให้ลงตัว รวมทั้งต้องสละเวลาว่างที่เคยใช้กับกลุ่มเพื่อนวัยเดียวกันไปบ้าง เพื่อมุ่งมั่นกับการศึกษา โดยมีคนในครอบครัวคอยสนับสนุนและให้กำลังใจ
พออยู่ป.ตรีปุ๊บ เนื่องจากหนูเริ่มปีสามปีสี่แล้ว เริ่มยากขึ้น ทำให้เวลาในการทำงานเนี่ยค่อนข้างที่จะเริ่มมีปัญหาเริ่มเริ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าหนูก็เริ่มจัดสรรตัวเองตั้งแต่ตอนนั้น แล้วพอดีกับคุณแม่บอกว่าถ้าหน่วยกิตครบ ห้าสิบหกสิบ หน่วยกิตสามารถสมัคร ปริญญาโทได้ แต่ถ้าหนูทำทุกอย่างให้จบ ภายในช่วงอายุที่เร็วที่สุด เวลาที่เหลือทั้งหมดนั่นก็คือเวลาที่หนูสามารถกอบโกยเกี่ยวกับชีวิต หรือจะไปสังสรรค์ก็ยังไม่สายไป
คุณแม่ก็ คือครอบครัวก็จะเป็นเรื่องที่ว่าเรื่องเรียนเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้ว
คือเราไม่คาดหวังมากว่าเขาจะต้องเก่งทั้งกิจกรรมเก่งทั้งการศึกษา ถ้า
แต่ขอให้ทำให้ดีที่สุด
ทำดีที่สุด
จะสอนลูกว่าขอให้ทำดีที่สุด ก็คือขอให้ทำเต็มที่ที่สุด แม้เวลาเราจะเหลือนิดหน่อย เราก็จะทำให้ดีที่สุด ให้เต็มร้อยที่สุดเท่าที่ความสามารถของเราจะมีสอนลูกแค่นี้ค่ะ
ความรู้ด้านบัญชีที่ณจิราได้จากตำรา ยังถูกนำมาใช้จริงกับการทำงานในบริษัทด้านอสังหาริมทรัพย์ ที่มอบโอกาสและประสบการณ์ทำงานตำแหน่งพนักงานบัญชีให้เธอ ระหว่างศึกษาในระดับปริญญาตรีและโท จากวุฒิระดับชั้นปวช ก้าวกระโดดมาในระดับปริญญาโทในเวลาเพียงหนึ่งปี ทำให้ตำแหน่งงานและค่าตอบแทนเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ณจิราบอกว่าความสำเร็จทางการศึกษาและการเติบโตในสายงานขณะอายุยังน้อย ส่วนหนึ่งมาจากโอกาสที่นายจ้างหยิบยื่นให้ และเห็นว่าวัยไม่ใช่อุปสรรคกีดกั้นความสามารถ
เวลามอบหมายงานนะฮะเขาก็จะแบบกระตือรือร้นจะพยายาม ขวนขวายหาความรู้มีรุ่นพี่เป็นนักบัญชีสองคนที่ประสบการณ์เยอะหน่อยเขาก็จะตั้งใจถามนะฮะหรือเวลาเรียกให้ส่งงานเขาก็จะส่งมาให้เราตรวจให้อะไรเงี้ยนะฮะก็ก็เป็นลักษณะที่ดีฮะของของเด็กๆรุ่นใหม่ที่แบบมีความกระตือรือร้นครับผมคิดว่า ผู้ประกอบการมีส่วนเยอะนะฮะถ้าจะเปิดโอกาสให้เด็กๆเนี่ยเพราะว่าบริษัทมันก็เป็นแค่กระดาษนิติบุคคลจริงๆก็คือแค่กระดาษแต่ทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดของนิติบุคคลหรือองค์กรนี่ก็คือคนในองค์กรนั้นๆหรือทรัพยากรมนุษย์นั่นเอง
ก็หนูก็รู้ว่า น้องๆเพื่อนๆหลายๆคนนะคะตอนนี้อาจจะกำลังท้อกำลังแบบ กำลังเหนื่อยอยู่อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่า คือมันไม่ไม่มีอะไรเกินความพยายามของของเราอะนะคะถ้าเราอดทนอีกนิดนึงอาจจะช้าหน่อยจะจบช้าหน่อยหรือจบเร็วหน่อยมันก็คือการจบมันก็คือการสำเร็จอยู่ดี
แม้ไม่ได้ใช้ชีวิตตามประสาวัยรุ่นเต็มที่ แต่ณจิราบอกว่าเวลาที่ทุ่มเทไปกับการศึกษาระบบพรีดีกรี กลับเบิกทางให้เธอมีความรับผิดชอบต่อตัวเอง และเติบโตในสายงานเร็วกว่าเพื่อนวัยเดียวกัน ในอนาคตณจิรายังวางแผนจะศึกษาต่อในระดับปริญญาเอก เพื่อก้าวเป็นอาจารย์ มอบความรู้และโอกาสให้กับคนอื่นๆต่อไป ออนศนี อมรโมลี ไทย พี บี เอส รายงาน